เอโมสวัสดีค่ะ เอโมจะมาทำอะไรคะ ทำแป้งไหนบอกดิ แป้งโด แป้งโด มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง มีส่วนผสมอะไรบ้าง มีแป้งไหนพูดสิคะ แป้ง มีอะไรคะ เกลือ ไหนพูดเกลือสิ เกลือ ไหนเค็มไหม ชิมสิ เค็มไหมคะ ชิมสิ เค็มไหม <laughs> เกลือ มีอะไรอีก มีน้ำมัน ไหนโมพูดสิคะ น้ำมัน น้ำมัน มีอะไรอีก มีกลิ่นหอม ดอกมะลิ หอมไหมอ่ะ ดม อันนี้ให้ดม หอมไหม หอมไหมคะ หอม กลิ่นหอม มีอะไรอีก มีสี วันนี้จะใช้สี สีอะไร อันนี้สีอะไร สีอะไรบอกมีก่อน สีอะไร แดง ไหนบอกสีแดง เออ แล้วก็มีอะไรอีกคะ อันนี้อะไร อันนี้อะไร น้ำ โอเค พร้อมหรือยัง พร้อม เอาชูมือหน่อย พร้อม โอเค เอาเนาะ แป้งกับน้ำหนึ่งก่อนนะคะ ดีๆ ตก อ่ะ อันนี้ขึ้นถ้วยตวง เอาละนะคะ ขึ้นถ้วยตวง โอเค แป้งกับที่แป้งเป็นยังไงคะ เออ นิ่มๆ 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 นะ โอเค นี่น้ำร้อนนะคะ ไอ้หม้อเกลือใส่ เกลือใส่ มาใส่ โอเค ใส่นะคะ มีคนให้ก่อน มีคนเกลือให้ละลายในน้ำก่อนนะคะ น้ำร้อนมากๆ นะคะ ระวัง มีต่อค่ะ เกลือละลายนะ เกลือละลายนะคะ น้ำร้อนนะคะ เอาคน ช้อนที่คน แป้งโดหนึ่งก้อน ไหนทำนิ้วหนึ่งนิ้ว ทำไงคะ หนึ่งก้อน เดี๋ยวเอโมจะมาใส่สี บอกสิคะ สีกับกลิ่น ตอนนี้กลิ่นเป็นไงคะ หอมไหม หอมไหม จับ ดีไหมคะ นุ่มไหม นุ่มไหม นุ่มๆ โอเค เดี๋ยวมามีมาใส่สีให้ลูกกันนะคะ ทำแป้งโดให้เป็นหลุมตรงกลางแบบนี้เลย นี่ สีแดง นี่สีอะไรนะ สีแดง สีแดงใส่ลงไป สักประมาณแค่นี้พอไหมคะ พอไหม อ๋อ โอเค เป็นแป้งสีชมพู ใส่มือแล้ว ว้าย เยอะเลย เอามาเช็ดใส่ เช็ดใส่ เช็ดใส่ ว้าย มีสีเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวล้างก่อนนะคะ ใส่กลิ่น ใส่กลิ่นมะลิ ไม่ต้องว่าค่ะลูก ใส่ผสมด้วยนะ ใส่จับสีเลย โชว์สี โชว์ในกล่อง โชว์ในกล่อง เนื้อไม่มีสีเลย นี่ไง โอ้ สีเลย ได้หรอ ได้ดิ ทำดีต่อมาแล้วค่ะ ได้หรอ ไม่ได้แป้งโดแล้วค่ะ แป้งโดสีอะไรลูก สีแดง แต่ว่าเราใส่แป้งโดสีชมพู ดีนะ ไปเล่นพร้อมเล่นยัง พร้อมเล่นยัง ไปเล่นกันบ้างยัง ไปเล่น เล่นยัง
โด โด
โด ใช่ เย้ อ่ะ ยิ้มหวานหน่อย อ่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ พูดด้วยสิ ค่ะด้วย
จ้ะ
ไหน สวัสดีแล้วพูดค่ะด้วย ทำไงคะ ไหน สวัสดีแล้วพูดค่ะด้วย เร็ว
จ้ะ
ค่ะ